อายพี่น้องอาย เอ้
โอ้ยเชียบแม่มึง
โอ้ย
ดีแล้วล่ะ
เฮ้ย อู้พี่น้อง อู้พี่น้องเอ้ย อาย มวย
มูไหม มันก็ขึ้น
อายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ยอายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อายพี่น้องเอ้ย เอ้ยพี่น้องเนี่ยอาย
มันก็ขึ้น
เฮ้ย
จะเหยียบเด้อ
พี่น้องพี่น้องอาย แม่ไม่เสียหมดเลยแม่ไม่เสียหมดเลย
พี่
พี่น้องอาย
ขวดหักขวดเลย อย่าเหยียบเด้อ
พี่น้อง อายพี่น้อง พระเจ้า
ไอ้ขวดมันหักขวดเลย
เฮ้ยคุณเอาไม่เสียงานเลย พี่น้อง
เดี๋ยวขวดกันพี่น้องขวดหาก่อน เราไม่แย่งกันละข้างนะ
โอ้ยดอกมันก็เลย
ไม่ได้สีเขียวสิ
โอ้ยพี่น้อง อายพี่พอยังไง อาย อย่าเขาเต็งเห็นเนี่ย
เจ้าน่ะลูกขึ้นมากกว่าข่อยท่านน่ะเคลียร์ได้แล้วนั่น
พี่น้องอ๋อพระเจ้า โอ้พระเจ้า
มูไม่บ่ยี่หัน
บัวดอกไอ้เจ้าก็เจ้า
โอ้เออกระยามันเอาไว้หันก่อน แล้วบอกขวดไปเจ้านั่นขวดได้รอนี่ล่ะเจ้าสิเหยียบ
พยายามสุดเลย
อย่าเหยียบเห็ดดิ โอ้
โอ้ย
ย
เดี๋ยวพี่ใส่ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ เห็นไหม
อ๋อ
ฟังเสียงเห็นได้ฟังเสียงเห็นได้ พี่น้องมาที่ละ พูดถึงบอก พูดถึงบอก ฮะ พูดถึงบอก งูไหมไม่จ้อยฮะ
มูไหม
ถอยแล้วถอยแล้ว เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้คนชิงลุก หนึ่ง พี่น้อง อ้ายอีพ่ออีแม่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมอยู่เฮ้ย
นี่
บ่
นี่คน
เอาไป
เดี๋ยวไป
พี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวผมถือให้เบิ่งผมเห็นไว้ว่าหันเมียผมก็เห็นเหมือนกัน พี่น้อง นะครับผม ขอเห็นไว้พี่น้อง นะ เอาแบบไง สองดอกเอาไป
โอ้
เอา ที่ไหนเนี่ยที่ไหน ครับ ครับ สุดท้ายไว้เนาะ คนเริ่มมาแล้ว
เอากระตามา
ทางหลังทางหลัง
เออเก็บรถ เก็บไปได้นี่
เก็บไปเก็บไป
เฮ้ยพี่น้องมึง ค่อยดีครับ ครั้งแรก
สั้นบ่ติ
โอ้ เอ็นเฮ็ดจังเสียจังได๋ยายนั่นก็ยืนอยู่หั่น
บ่ปากติ
เขาเจ้าบ่แย่งอยู่แล้ว
ข่อยเห็นบ่ข่อยนะข่อยอะไร
เขาเจ้าเก็บไปเก็บมันอยู่แล้ว ขออนุญาตว่างเด้อพี่น้อง บ้านเขาเจ้าก็ว่างคือกันละ
เออ จะมาข้างนอกแล้ว
เออเขาเจ้าบ่แย่งอยู่แล้ว
เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ส่วนเนาะเออขนทิ้งดู
เฮ้ย โอ้ยดีค่ะเจ้าก็สิเฮ็ดจังได๋
เอาไป ดึงขึ้น
เอ้ย
นี่ครับ
ดอกมันมีให้เราดิ
เอา
ดอกใหญ่เห็นไหม
เอาเอา
โอ้ดอกใหญ่ดอกน้อย ไม่ใช่ล่ะ
เอามา
เดี๋ยวมันมีกี่มันอยู่ดิ นั่น เขาเจ้าแย่งเก็บบ่เป็นดอกข่อย
เก็บเป็นแล้ว นะเข้ามันได้ไปหน่อยนะเข้ามันได้ เก็บเอา
นี่ เออ มาเบิ่งเห็ดได้เป็นหยังอีก โอ้ย อีกคน
ฮะ
มาเบิ่งเห็ด นั่นอยู่หันก็มีแล้ว พี่มาเบิ่งที่ล่ะ พี่เบิ่งพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นนี่บ่ นี่
คือดีคักนะ
เก็บเก็บเนี่ยเก็บ
ให้เก็บใส่บาน
นี่เก็บเนี่ย
นี่เก็บเก็บ
เก็บ
เก็บแล้วสั่งให้เขาถ่ายคลิป
อ๋อกูได้เฮ็ดหัวหักไว้
ข้าวนี่ละขวดถือมานี่ขวดนี่อุ้มไม้ละเนาะ
อุ้มไม้ โอ้ สวย โอ้มันเฮ็ดมันตัวนี้ใส่กระทะ
เขาขวดถึงมองนี่แล้วมันหักปวดรวด ย่ายทางก็อยู่นี่บาน
เฮ็ดบ่เป็นฮักจังสิล่ะ
เก็บให้หมู่ในที่หลายหมู่เป็นผู้เก็บไว้
นั่น ดึงเอาวันนี้
อืม
เฮ้ยขั้นเขียวพี่น้องอย่าเอากอกซับหัวมันตะหมู่บ้านแล้ว
<laughs> เจยิงดีไร
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคือถอดนี้ลุยได้เนาะ
โอ้จบแล้วจบพักจบแม่แล้ว
เอาดึงเอาวัน
ดึงไม่ป้าจบมายัง
จิ้มให้วันน่ะ
อันตะน้ำดนก็เอียงอยู่
โอ้ยเฮาเห็นอุ้มไม้บานมัน
นั่น
นี
บ่ทันเลย่ ได้3-4ดอกจอยละดอกบักใหญ่
อันนี้เขาขวดหักปวดเลยเกียรติจะเป็นเท่าดีครับ
เย้า ตัวเมืองที่ล่ะ
พี่น้องเบิ่ง
มันเกิดห่าง หาไสก็บ่มีหมู่มัน
มันมีหมุนอยู่เนาะ
บ่มีหาอยู่หั่น
พอกับพ่อไปแล้วแม่ต้องหันพูดอะไร
โอ๊ตก็เห็นอยู่หันเด้
เราเข้าไปดินนี่
เมือง
นี่เกี้ยนี่
ยิ้มให้ฝึกคัก
เออเฮาเป็นคนเก็บเด้อ เบิ่งแหน่ล่ะ
ดึงเอา
เฮาดีคักได้ยังเกี้ยเฮามาว่าเจ้าสิเฮ็ดได้ไงยายแล้วหางอมๆอยู่หั่นเฮ็ดจั่งใดน้อบาดว่า
นั่นดึงเอา เดี๋ยวนี้เราถามเฮาอยู่หั่นว่าบัดทาเยี่ยมไปทางไหนแล้ววะ
แต่ผู้หญิงบ่
เออใส่แว่นตา
นี่สามดอกนี่เอาขึ้นมานี่
นี่เกี้ยนี่นี่ นี่นี่นี่
เอาไป
เฮาดีคักเฮาขวดหักพวดโลด พี่น้องเบิ่ง
เอาดึงเอา
พี
ใช่ล่ะ
่น้องเบิ่งนี่
นี่ใช่นี่ครับ
นั่นๆเอาไว้อันนี้ก่อน
อันนี้ป้าดึงก็ได้เอาป้าดึงซอย
เออเอาเลยเอาเลย
สองดอกที่นี่เอาเลยป่ะอีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเสียง
ไปเฮาไปเอาของนั่นมาไปเฮาน่ะขวดไปได้ทั้งผลได้ทั้งหาไป
ใช่ล่ะ
นี่สามดอกเลย
เจ้าก็เฮ็ดจังได๋ก็เห็นเห็ดหักพวดโลดตายแล้วกูแฮ่งในหน้าบ้านเขาว่า
ดอกเลย
ทางพุ่นก็มีอยู่เด้2 3 4แน
โอ้หาอีหลี
นี่เดี๋ยว่นี่มีดอกนึง
ไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะมาเล่มเนาะเอาไปหาเอาดอกมันเห็นก่อน
การ
เอาไป
เอาไปพูด
อันนี้หลานพี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เหยียบพอเศร้าดอกละผงนี่ละ
เอาดึงเอา
เศร้าอยู่เนี่ย
ดึงเอาดึงเอาทั้งนั้นดึงเอา
นี่แน่ นี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง เก็บพ่อเก็บ ดีค่ะก็ยังเก็บ
ดีเนาะมีใหญ่มากินเฮ็ดให้เก็บ
เออดีค่ะยังวะ
บ่ได้กลยากเจ้าของกลอีหยัง
เอาอีกเอาอีก
แตกแตก
นี่บางนี้แน่นอนขึ้น
แตกอยู่
อู้พี่น้องเบิ่ง
เอามองขึ้นเขาจะได้ยิบเอามองขึ้นก่อน
เดี๋ยวสิเอา
กินเบิดนี่ล่ะ จังซั่นแม่นจังเป็นตาเมือง เก็บนำแม่เด้อ
เอาโลด สิไปอยู่หม้องใดเย็นเก็บไว้ก็ได้ก็อยู่หม้อเดียวกันละ
อยู่ท้องเอามาแล้วกันนะ
เฮ้ยกะละมังเหลี่ยๆอยู่บ้านสวนนั่นแหล้ว
เอ้ยพี่น้องพี่น้องเอาแน่เก็บมานี่นี่นี่
เดี๋ยวอีจอย เอาอยู่เด้โอ้ยโอ้ยบ่ทันได้เอาซื่อ
ตอแหลแล้วหนึ่ง นี่เก้นี่
อันบ่มีเสียมเลยได้เนาะเจ้าของนี่เนาะ
บ่ขึ้น บ่
หมู่ดึงให้
<laughs> ดีครับพี่น้อง
ดีเนาะ
ข้อยจักสิเฮ็ดจั่งใดข้อยเห็นเห็ด
ฮะ
ข้อยบ่มีทีบสิอยู่
คุณไปเอาหุ่นบ้านไป เขาสิเรียกเอาดอกน้ำมูนี่
โอดว่าล่ะเฮ้ยๆมาพี่ว่าซั่น บ้านยายนั่นโอดนั่งอยู่หันยายนั่นยืนอยู่นี่โอดเจ้าเห็นเห็ดบ่เขาว่าเออว่าซั่น
เราไปให้พูดหมายใหญ่เลยไปหาข่อย
บ้านเราย่างไปแล้วก็บ่มาแย่งดอกว่าเขาเจ้าบ่แย่งกันดอกพูดถึงว่าแ
อืม
นี่นี่
ต่ว่าเจ้าของจักสิเฮ็ดจั่งใดหั่นน่ะเย่มันคนผงอยู่นะ
เนี่ย
นี่นี่เจ๊
เดี๋ยวแป๊บนึง
เจ้าเห็นอยู่บ่ซุมข้อยเก็บไว้นี่
ถูกไหม นี่นะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเห็นเบิดยังไม่เขียนนั่น
เออจะโง่กลับไปสิไปหาอีกอยู่ตัว
ปวดแล้วเนาะ มูนี่ไหม
ใช่หรอไหม
เห็นไปเลย
เฮ้ยเห็ดตัวนี้อยู่นี่
แม่นเบิดเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเหยียบมันเหยียบตัวนี้
วานของเล่นเป็นปีอุ้ย
เออ
เห็นเห็นเห็นแม่นเป็นดอกนึง
โอ้ขอโทษ เออ sorry sorry
I'm sorry
อยู่พุ่นก็มีเด้อ3ผม
จ้า
แต่ว่ามันบ่ดอกงามจั่งซี้
พ่อใหญ่อึ่งบ่มาน้ำเฮาบาด
หัวมันแล้วในเครื่องตาไว้พอ
นี่ เอาไปอีหอย
โอ้ยฉัน
นั่น จังซี่แน่ถ้าได้คลิปนั่นเขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
จ้า
แมน
เฮ้ยอันนี้
เจ้าเป็นแผนกกลติล่ะข้อยเป็นแผนกเก็บ
เฮ้ยพ่ออยาก เออ
ดีคักเดะล่ะ
มึงพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวนะ
คนเฮาเนาะ
เอ้
ปวดพวกว่ะ
เฒ่าเก็บ
ยข้อยคือดี
ดอก
เห็ดก็
คักแท้
หนึ่งป่ะ
บ่เป็น จ้า
มีดอกเดียวแล้วบ่อุ๊ยหัก
โอ
เออ้
ยเป็นยังไงเนี่ยเพื่อน
อ๋ออ้วนจะบอกให้เมียติล่ะเมียได้เห็นเห็ดนี่
แม่
ดีอยู่บ่
ผมเห็นเพียงดอกบักไง
ใส่ละฮึเอาแนวนี้ขามันไหม
ใส่กระตาเฮานี่ล่ะ
เอ้ยตาใดก็ใส่โลด
ใส่รถใส่อะไรก็ใส่รถ
โฮมกันอยู่หม้องเดียวนั่นล่ะ
เฮ้ยหักจ้อยขามัน
เออขามัน
โอ้ปุ่นนะพี่น้อง
มันก็คนมัน
เสียยังบอกนี่อุบเลยเฮ้ย
โอ้
ทางบุญวัน
ไปใส่กระตาไปใส่กระตาเก็บเอา
ทางบุญได้เกะ
ใส่ได้ได้
ใส่กระตากันเดี๋ยวให้เก็บใส่กระตากัน
นะครับป้า เอ้ยปวดแล้ว
เดี๋ยวคักนะ
มันได้กูเหงาใหม่มันมีอยู่บ่
เออบ่ทันได้หาคักเดี๋ยว เก็บก่อน
มันหักซุ่มนึง
ปุ่นนะพี่น้อง โอ้
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าสิว่าอย่ากองไว้มันบ่เกิด
พี่บ่าเห็นเห็ดพี่น้องพี่บ่าเห็นเห็ด
บ่กองยังไงหมู่มันสิ
จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยได้กองเออเบิ่งแหน่ล่ะเอ
โอ้ปุ่นนะ
เสียดาย้
ยพี่น้องเอ้ย
ดี
ดีคักเด้อ
เศร้าไหมบ่
เศร้าเป็ดจนปิดถิ่มเลย
เศร้าหิวบ่ บ่อยากหยังติดเลยบ่
เศร้าเมื่อยเศร้าหิว เดี๋ยวจั่งมาหาไปเอาอันหม้องสวน
ใส่อีกหมู่นึง
มันมีเหมือนน้ำมัน
บ่ทันได้หา
เฮ้ย
เราจะไปจิ้มให้
มา
พอได้มีส่วนร่วมลงคลิปน้ำเขา
เฮ้ย
พี่น้องจังสิจำได้
นี่เห็นอยู่บ่นี่แม่นเห็ดเบิดเด้อนี่
โอ้ยพี่ดิแม่ไปดิพี่
โอ้ยขี่มันอยู่ทั้งนี้อุ้ยพี่ปากมือพี่
เออก็ยังว่ามันทันได้พ้นหม้องนี้
เอาเด้
เออ
ดีค่ะเป็นยัง เกิดมือเบิดได้ไหมเนาะ
ดีเนาะ ดีแฮะวะ
มาเด้อขวัญเด้อได้เห็นเห็ดอันหลายๆคือหมู่
ค่าหักไหม
คนเดียวเฮ้ย
อุ้มใหม่ได้นี่พี่น้องจะเป็น
เอาไหม
เอามา
ดีค่ะ
ไอ้ดึง
ยิ้มมาไหม
มันได้ซ้ำนั่นล่ะมันค่าหักไหม
นี่ติละ เห็ดเบิดเด้อ
ผู้สู้ไปซีอยู่ดิ
สูบรูปสิรีบสิดอกปูซูปีซี
เออเว้าผู้ให้ค่ะ
เป็นหักกันด้วยผู้สู้ไปซี
โอ
โอ้ยอีจอยมันคือไปตาแค่ปูซูปีซีอยู่
้ อย่ามาหย่องอย่ามาหย่องเฮาแนวนี่โลดคดีมาผู้สูพี่ซีนี่เศร้าหย่องโลด เมื่อคืนเกี่ยวจักบาทกันน่ะนี่
ดึง
ก็นี่จักบาทดู ไม่เก็บอะไรจะของเย็น เฮ็ดได้นี่เฮ็ดได้นี่
เก็บ
เก็บอยู่นะดอกเขาบ่เอา
ไอ้เจ้าหญิงเก็บแล้วตัวพ่อแล้ว
อ่ะเจ๊ดึงมาเจ๊นี่
เก็บอยู่ดิเดี๋ยวมับมับมับอยู่
ไอ้เจ้าเก็บแล้ว
แต่ยังว่า
เอาไปใส่ตาก่อน
นั่นให้ทาย
เออเดี๋ยวให้
นี่ค่ะได้เห็นปะ
มีแบงเอี้ย
ฉันสิเฮ็ดจังได้ข่อยว่าวิธีสิอยู่ข่อยดีหลายแต่ว่าข่อยหาหาเบิดได้นี่
จอย หาเอาเก็บเอาเฝ้าหา